สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม THE THANAPHAT GAMER นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เซนอะไรวะ โอ้ อ่านไม่ออกครับ <laughs> ผมไม่รู้อ่านว่าอะไร
ไหน เซ อะไรอะไรวะ
อันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญผมนะครับ ชื่อเกมอะไรสเลนสเลนโอ้ช่างมันเถอะครับ วันนี้เราก็จะมา ล่าท้าผีกันนะครับ
มึงล่าคนเดียวเหอะ
เอาเลยครับ อย่าไปรอ ผมก็จะเล่นโหมดมีเดียมนะครับ
แล้วก็ท้าคนต่อมาบอกมา
เดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายคลิปนะครับ ว่าผมท้าใครไป <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมาก ผมไม่กล้าดูละ ผมเจอผีนี่ผมเลิกเลยนะ เสียงแม่งมันเป็นนี้วะถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยนะครับ เพราะผมว่าเกมนี้ผมต้องใช้จริงๆเหี้ย ขอโทษขออภัย เดี๋ยว เ
มึงกลัวอะไร
หี้ยแม่งไอ้ ยาปัด
ไหนหันหลังไปดูดิ
ผมไม่กล้าหันหลังเลยครับตัวนี้ คุณดิวจะเจออะไรหรือเปล่า
กูไปแล้ว
วันนี้ผมก็จะมาเฮ้ย
เขากลัวเราเหรอ
ไม่เงย ขอไปจริงๆนะเมื่อเกิดมีคำหยาบนะเมื่อเกิดนี้ผมต้องใช้จริงๆอ่ะไม่ใช่มันจำเป็นนะมันต้องใช้
เดี๋ยวกูเปิดไฮสคูลให้ดู
วายปิดประตูไว้ก่อนเนาะ เฮีย ไอสัตว์เอ้ยมึงอยู่ไหนมึงไปไกลตีนไปไกลตีนเลย ขอไปนะเกิดมีคำหยาบแล้วผมต้องใช้จริงๆครับ
ไหนวะ
ไม่เงย
โอ้ยบุ๊กมึงยังไม่ได้สักแล่มเลยอ้าม
กูไม่เก็บ
มึงต้องเก็บ
เก็บ เฮียอะไร
มึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
เราทำร้ายตัวเองไหมเนี่ยเราได้เกมนี้เนี่ย
โอ้ผมทำร้ายตัวเองมากเลยครับเกมนี้
เฮ้ยอ้ำ หมาป่าอยู่หลังห้อง
เดี๋ยว
ช่างมันเถอะ
ผมก็จะไปห้องต่อไปนะ เสียงมันวีจังเลยครับ ผู้ชมครับจับตาดูวินาทีนี้ไว้
เราไม่ได้เย็นเราไม่ได้ฟัง
เราต้องผมใส่หูฟังอยู่นะครับ ทางมันยาผิดปกติทำไมมาถึงเป็นอย่างนี้
แล้วก็จะเพลงมีกระสือ โอ้หัวใจเกือบวายตาย
Game over
ท้าดิ
และสำหรับผู้โชคดีคนต่อไปที่จะได้ตั๋วไปล่าท้าผีต่อไปนะครับ ก็คือรายการ POY POY ZA ZA นั่นเองครับ
ปล่อย ZA ZA
สำหรับวันนี้ผม The THANAPHAT GAMER ก็ขอ
จากลาด้วยโฆษณา
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมไปแล้วครับ ไปกินยาก่อน
กินยา เอออีปอยเจอแน่มึง
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย